สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราออกจากวัดพระธาตุช่อแฮแล้วนะครับ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่วัดพระธาตุแช่แห้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันบนทางหลวงหมายเลข 101 นะครับ น่าจะอยู่เขตอำเภอร้องกวางนะครับผม บรรยากาศโดยทั่วไปก็เย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่ 2 ของวันนี้กันนะครับ เส้นนี้นะครับก็เป็นเส้นที่สวยสดงดงามอีกหนึ่งเส้นนะครับ ที่ผมเคยสัมผัสมานะครับ ความสวยไม่ต้องห่วง สวยงามนะครับ เมื่อกี้นะครับเราจอดวัดอุณหภูมินะครับผม แล้วก็ลงทะเบียนประวัตินะครับที่จุดตรวจโควิดห้วยน้ำอุ่นนะครับ ขอบคุณครับพี่ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้เราเข้าเขตอำเภอเวียงสาของจังหวัดน่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ตัวอำเภอเวียงสานะครับ จังหวัดน่านครับผม ช่วงนี้นะครับจังหวัดน่านก็เปิดการท่องเที่ยวแล้วเป็นบางช่วงนะครับ เป็นบางที่ คนก็ยังไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะครับเขายังไม่กล้ามานะครับ แต่เราลองมาแล้วนะครับ มาได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้ามาจากสมุทรสาครนี่กักตัว 14 วันครับ จังหวัดอื่นเข้าได้นะครับ มาเที่ยวกันเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเขตเมืองแล้วนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นจุดไฮไลท์นะครับ ที่นักท่องเที่ยวนะครับ ชอบมาแวะเที่ยวกันนะครับ ก็จะเป็นมีวัดภูมินทร์ด้วยนะครับ ทางด้านขวานะครับ แต่ทริปนี้เราไม่ได้จอดแวะนะครับ เพราะว่าเรามีที่ที่จะต้องไปนะครับ เดี๋ยวขากลับถ้ามีเวลาก็อาจจะแวะวัดภูมินทร์นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ไว้โอกาสหน้ามาใหม่นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับผม ตัวเมืองจังหวัดน่าน ตอนนี้นะครับเรากำลังจะข้ามสะพานข้ามแม่น้ำน่านนะครับ แล้วเราก็จะลงฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นอำเภอภูเพียงเลยนะครับ อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ไหว้พระธาตุแช่แห้งกันนะครับ เพราะว่าเป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของผมนะครับ ปีเถาะนะครับ หรือว่าปีกระต่าย ไปกราบไหว้ขอพรนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวยังที่อื่นๆอีกนะครับ เมืองน่านนะครับ เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับ เป็นเมืองที่สงบ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาลำธารแม่น้ำนะครับ อากาศก็ค่อนข้างจะดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถึงวัดพระธาตุแช่แห้งกันแล้วนะครับ วัดพระธาตุแช่แห้งนะครับ ผมมาเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนะครับ ครั้งแรกก็ประมาณปี61นะครับ อันนี้ปี64นะครับ ผมก็ได้มาเป็นครั้งที่2นะครับ ก็จะมีวงเวียนอยู่ทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ต้องอ้อมวงเวียนนะครับ แล้วก็จะเจอทางขึ้นไปยังวัดนะครับ มาแล้วครับผมวัดพระธาตุแช่แห้งนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมกันด้านบนเลยนะครับ ว่า2ปีที่แล้ว กับวันนี้นะครับจะเหมือนกันหรือมีอะไรแปลกหูแปลกตาไปบ้างนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ นี่เป็นมหาเจดีย์ชเวดากองจำลองนะครับ ใครเกิดปี ที่นักษัตรก็มากราบไหว้ได้นะครับ นี่มีเพื่อนๆออกทริปมาด้วยครับ ไม่รู้มาจากไหนนะครับ ก็การท่องเที่ยวก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เพื่อนๆมาได้นะครับ อย่าไปกลัวอะไรมากนะครับ นี่นะครับ องค์พระธาตุแช่แห้งนะครับกำลังบูรณะนะครับ เนื่องจากแผ่นดินไหวนะครับ เมื่อปี 62 ทางด้านวัดก็ทำการซ่อมแซมอยู่นะครับ แต่ก็ยังกราบไหว้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ยังไม่อนุญาตให้ไปเวียนข้างด้านใน หลังจากที่เราทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เตรียมออกเดินทางไปยังสถานีต่อไปเลยนะครับผม ขอบคุณนะครับเพื่อนๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณครับ
Okay. Yeah.